สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่
ครับในช่วงวาระเทศกาลอันเป็นมงคลนะครับใกล้ขึ้นปีใหม่ของไทยเรานะครับของเราพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผมก็ในนามของ ท่านผู้ว่าแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองทุกคนก็ขออ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือรวมทั้ง พระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของคนระยองได้โปรดดลบันดาลพิบาลคุ้มครองให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้มีสตินะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับขอให้ มีความสุขมากๆแล้วก็เดินทางถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยทุกท่านทุกคนครับ
สำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน